เคสเกมของเรานะ เรารีวิวไปหลายที่แล้ว นี่จะเป็นแบบเอ่อที่อัดคลิป อันนี้มันอัดเปล่าได้เลยครับ แค่แค่เรากดปุ่มนี้นะครับ นี่ ดูดิ นั่นมันจะมีเสียงแปลกๆขึ้นมานะคะ ดูดิ ปึ๊บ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 มันจะมีเสียงแปลกๆนิดนึงนะขึ้นมา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ด อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายนะ เป็นสายไร้สายนะคะ ทุกคนเอาไว้ชาร์จกล้องนะคะเบอร์ช่องกล้องแบตหมด ส่วนแบบกล้องเราแบตหมดอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการเล่นเกมของเรากันเลย ไอ้ กล้องหล่นนะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บ ตั้งกับขาตั้งนี้เลยนะนี่ ตั้งกับอันนี้เลย นี่ โอเคจะจะลองตั้ง โอเคแป๊บนึงนะ อย่าเอ้ย คนกล้องจะหล่นนะครับ การเล่นของมันนะคะทุกคนก็คือเล่นใน iPad นะคะ เล่นใน iPad นะคะทุกคน อทีไอโอสวัสดีค่ะเพื่อนๆไหนเร็ว สวัสดีค่ะได้ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับบ๊ายบายไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วครับบ๊ายบาย จบแล้วนะจ๊ะ